การมีศูนย์ธุรกิจมากๆมันดียังไง การกระทบชิ่งมันคืออะไร รายได้ที่กระทบเด้งแล้วเด้งอีกมันคืออะไร วันนี้ผมมีคำตอบครับ ว่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นจาก 1 ขึ้นทวีคูณได้อย่างไรครับ สวัสดีครับ ผมบุรินทร์ จันวิชัยนะครับ นักธุรกิจในทีม Elite SC ทีมออนไลน์เบอร์ 1 ของบริษัท Join&Coin นะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกเล่าว่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้ที่มากขึ้นจากธุรกิจ Join&Coin จาก 1 GD สู่ 15 GD ได้นะครับ ถามว่ามันแตกต่างกันยังไง อันที่ 1 เลยครับ รายได้ที่ไม่เท่ากันครับทำเท่ากันแต่ได้รับรายได้ที่ไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเพื่อนๆมี 1 GD แบบนี้เป็นหุ้นส่วน 1 รหัสสมาชิกนะครับ ซึ่งจากข้อนี้เนี่ย ซึ่งจากตัวนี้เนี่ยผมจะต้องบอกว่า Join&Coin เขาใจดีครับ ที่สามารถเปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีศูนย์ธุรกิจของตัวเองในชื่อของตัวเองได้สูงสุดคือ 15 รหัสด้วยกัน อันนี้คือชื่อเราหมดเลยนะครับ บุริน1บุริน2บุริน3บุริน4ไปถึงบุริน15ครับผม เป็นชื่อเราหมดเลย และมันดียังไง มันดีตรงที่ว่า ยิ่งเรามีศูนย์ธุรกิจเยอะทำเท่ากันแต่ได้รับรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเพื่อนๆสมัคร 1 GD แล้วมีการแนะนำบอกต่อ 16 คน อันนี้คือคร่าวๆเลยนะ มาดูกันว่าแนะนำบอกต่อ 16 คนเนี่ยแต่ละจำนวนเขาจะมีความแตกต่างขนาดไหนนะครับ อย่างเช่นอันนี้ 16 คนใช่ไหมฮะ ซ้าย 8 รหัส ขวา 8 รหัสก็รับ 8,000 บาท ก็จับคู่จ่ายประมาณนี้นะครับ ได้ 8 คู่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการเปิดศูนย์ธุรกิจเป็น 3 ศูนย์ธุรกิจล่ะ 3 ศูนย์ธุรกิจครับ อันดับแรกเลยนั่นก็คือเราได้รับเงินคืนกลับไปเลยครับ 1,000 บาท เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย 1,000 บาทมาจากไหน ก็มาจาก GD ที่ 1 มีผลงานแล้วนะครับ ผลงานจากไหนล่ะ ก็จากตรงนี้ไง GD ที่ 2 เนี่ยมัน 3,400 คะแนน GD ที่ 3 เนี่ยก็ 3,400 คะแนน เมื่อ 3,400 คะแนนทั้งซ้ายและขวาแบบนี้ก็จับคู่จ่ายได้ 1 คู่ก็รับ 1,000 บาทนั่นเองเนี่ยครับรับ 1,000 บาทไปแล้วดีไหม แล้วแนะนำบอกต่อ 16 คนล่ะ แนะนำบอกต่อ 16 คนครับ เราก็ใช้วิธีการคือแต่ละฝั่งแต่ละฝั่งก็เอาละ 4 4 4 4 4 แบบนี้ GD ที่ 2 GD ที่ 3 เนี่ยซ้าย 4 หน่วยขวา 4 หน่วยแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเช็คตามรหัสสมาชิกของเรานะครับ GD ที่ 2 เมื่อซ้ายมา 4 หน่วยขวามา 4 หน่วยแบบนี้จับคู่จ่ายได้ 4 คู่ รับเท่าไหร่ครับ 4,000 บาท จริงไหม GD ที่ 2 เนี่ยเรารับ 4,000 บาทละ GD ที่ 3 ครับ ซ้ายมา 4 หน่วย ขวามา 4 หน่วยก็รับ 4,000 บาทเหมือนกันครับ ซ้ายมา 4 หน่วยขวามา 4 หน่วยจับคู่ได้ 4 คู่ก็รับ 4,000 บาทเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่า GD ที่ 2 กับ GD ที่ 3 จะเป็นชื่อเราเหมือนกัน แต่ผลงานของเราก็นับหมดเลยครับ เขาไม่ได้แบ่งฮะ และ GD ที่ 1 ครับ ซ้ายมา 8 หน่วยแบบนี้ ขวามา 8 หน่วยแบบนี้ รับอีก 8,000 เห็นไหมครับ GD ที่ 1 รับไป 8,000 GD ที่ 2 รับ 4,000 GD ที่ 3 รับ 4,000 ซึ่งทั้ง 1 2 3 เนี่ย มันเป็นชื่อเราหมดเลย บริษัท Join&Coin ก็จะส่งเงินให้เราทั้งหมดเลยรวมทั้งสิ้น 16,000 บาท นี่แหละที่เขาเรียกว่าการกระทบชิ่ง อันต่อมาครับ 7 GD 7 GD ครับ หลักการเดียวกันเลย สมัครสมาชิกแบบ 7 GD ปุ๊บ เรารับเงินคืนกลับไปเลยครับ 5,000 บาท 5,000 บาทมาจากไหน GD ที่ 2 ครับ กับ GD ที่ 3 ซ้ายมา 1 หน่วย ขวามา 1 หน่วย รับ 1,000 บาท จริงไหม GD ที่ 1 ครับ ซ้ายมา 3 หน่วย ขวามา 3 หน่วย รับ 3,000 บาท 3,000 บาท บวก 1,000 บาท บวก 1,000 บาท คือ 5,000 บาทครับ เห็นไหม แล้วแนะนำบอกต่อ 16 คนครับ แนะนำบอกต่อ 16 คนเหมือนเมื่อกี้เลย GD ที่ 4 GD ที่ 5 6 7 ซ้ายมา 2 หน่วย ขวามา 2 หน่วย จับคู่จ่ายได้ 2 คู่ รับ 2,000 บาทครับ ตั้งแต่ 4 ถึง 7 ไปเลยนะฮะ รับ 2,000 GD ที่ 2 กับ GD ที่ 3 ครับ ซ้ายมา 4 หน่วยครับ ขวามา 4 หน่วย จับคู่จ่ายได้ 4 คู่ รับ 4,000 บาทครับ และ GD ที่ 1 ครับ ซ้ายมา 8 หน่วย ขวามา 8 หน่วย ก็รับอีก 8,000 บาท GD ที่ 1 รับ 8,000 GD ที่ 2 3 รับ 4,000 GD ที่ 4 5 6 7 รับอีก 2,000 รวมกันแล้วคือ 24,000 นี่แหละที่เขาเรียกว่ากระทบชิ่ง และอันสุดท้ายครับ ถ้าเกิดเรามี 15 ศูนย์ธุรกิจล่ะ ถ้าสมัครแบบ 15 ศูนย์ธุรกิจแบบนี้ จับคู่จ่ายได้ไปทันทีครับ เยอะมากๆเลย จริงไหม ก็ดูสิครับ GD ที่ 4 5 6 7 ซ้ายมา 2 หน่วย ขวามา 2 หน่วย ก็รับ GD ละ 1,000 1,000 1,000 1,000 GD ที่ 2 กับ GD ที่ 3 ครับ ซ้ายมา 3 หน่วย ขวามา 3 หน่วย แบบนี้ก็รับ 3,000 3,000 ส่วน GD ที่ 1 ครับ ซ้ายมา 1 2 3 4 5 6 7 ขวาก็มา 7 ก็จับคู่จ่ายได้ 7 คู่ก็รับอีก 7,000 เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย เขานับด้วยเหรอ อันนี้มันชื่อเราหมดเลยนะ ใช่ครับ เขานับด้วย ไม่ใช่เพียงแค่ลูกค้าของเราอย่างเดียวครับ ที่เขานับตัวเราเองการซื้อบริโภคสะสมคะแนนในรหัสของตัวเราเอง ระบบก็นับหมดครับ เพราะฉะนั้นการบริโภคส่วนตัวของเราเนี่ยรับไปแล้วครับ 17,000 และถ้าเกิดแนะนำบอกต่อ 16 คนล่ะ นี่ครับ ก็จะเป็นแผงแบบนี้เลย GD ที่ 8 ถึง GD ที่ 15 ครับ ซ้ายมา 1 หน่วย ขวามา 1 หน่วยรับ GD ละ 1,000 บาท GD ที่ 4 ถึง GD ที่ 7 ครับ ซ้ายมา 2 หน่วย ขวามา 2 หน่วย จับคู่จ่ายได้ 2 คู่ รับ 2,000 บาทไปเลย ทั้งหมดเลยนะฮะ ส่วน GD ที่ 2 กับ GD ที่ 3 ครับ ซ้ายมา 4 หน่วย ขวามา 4 หน่วย จับคู่จ่ายได้ 4 คู่ก็รับ 4,000 บาท และ GD ที่ 1 ครับ ซ้ายมา 8 หน่วย ขวามา 8 หน่วย จับคู่จ่ายได้ 8 คู่ รับอีก 8,000 บาท สลิรวมกันหมดแล้ว รวมทั้งหมดเลยตั้งแต่ GD ที่ 1 ถึง GD ที่ 15 เนี่ยรายได้เข้ากระเป๋าลงหมดเลยครับ 32,000 บาทครับ นี่แหละคือการกระทบชิ่ง เห็นไหมฮะ ว่าทำเท่ากันแต่ได้รับรายได้ที่ไม่เท่ากัน มันอยู่ที่ว่าเรามีกี่ศูนย์ธุรกิจ การมีศูนย์ธุรกิจเยอะก็เหมือนกับการที่เรามีร้านค้าหลายๆร้านค้า ร้านค้าหนึ่งอาจจะมียอดขายนิดเดียว แต่ถ้าเกิดมี 15 ร้านค้าเนี่ย อย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อย รวมกันแล้วมันก็จะมีมากมหาศาลนั่นเองนะครับทำเท่ากันแต่ได้รับรายได้ที่ไม่เท่ากันมันเป็นเช่นนี้แหละครับผม เพื่อนๆอาจจะบอกว่าฉันอยากจะมี 15 ศูนย์ธุรกิจ แต่ไม่มีงบประมาณมากพอขนาดนั้นทำไงดีล่ะ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสครับ เราสามารถที่จะจองศูนย์ธุรกิจของเราได้ครับ อันนี้จองไว้ก่อนได้ จองไว้ก่อน จองไว้ก่อน เดี๋ยวจองด้วยอะไรล่ะ 1 ศูนย์ธุรกิจการจองด้วยยาน้ำสิบจีนหยงเหิง 1 ขวดนะครับ เพื่อนๆอยากจะเป็น 1 GD แล้วก็จองศูนย์ธุรกิจ 15 ศูนย์ธุรกิจก็ได้นะครับ ด้วยการบริโภคยาน้ำสิบจีนหยงเหิง ขนาด 175 ซีซี มูลค่า 800 บาทเนี่ย 14 ขวดก็จะได้แบบเป็นผังแบบนี้ แล้วถ้าเรามีงบประมาณเราก็ค่อยๆมาซื้อของบริโภคส่วนตัว หรือจะซื้อของมาขายลงรหัสของเราครับ สะสมคะแนนให้ครบ 3,400 คะแนน เพียงแค่นี้รหัสสมาชิกนั้นมันก็จะเริ่มเป็น GD เริ่มเป็น GD ทีละตัว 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 แบบนี้เป็นต้น และทีนี้แหละถ้าเกิดเรามีการแนะนำบอกต่อผู้บริโภคไปอีก มันก็จะทำให้คะแนนของเราเริ่มสะสมที่มากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้จบนั่นเอง และนี่แหละคือทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าผมได้รับรายได้จากธุรกิจจอนคอยแบบไหนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เห็นว่าการจ่ายผลของธุรกิจจอนคอยน่าสนใจนะครับ ก็เข้ามาคลิกชมในรายละเอียดได้นะครับที่ burinonline.com ผมมีข้อมูลให้เพื่อนๆศึกษาและตัดสินใจได้ ซึ่งเว็บไซต์นี้เนี่ยเข้าฟรีนะครับ รู้ไว้ก็ไม่เสียหายจริงไหม อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะรู้จริงหรือเปล่า ผมได้เตรียมข้อมูลเอาไว้เรียบร้อยแล้ว และถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะสมัครเข้าร่วมเพื่อจะสร้างโอกาสดีๆแบบนี้เหมือนกับผมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะครับ สวัสดีครับ